สี่สิบครับบันเทิงของจริง ห้าพันหนึ่ง เตือนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำมีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นอย่างมีสติเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีครับอยู่กับซานต้าสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหเงียบ โอ้โหเหงา โอ้โหมาเลยครับคุณผู้ชมห้าสิบแปดบาทลงมาช็อตนี้เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยบาทโอ้โหมาต่อเนื่องจริงครับหกสิบบาทสวย แหม อย่างเงียบยังคงเงียบหมุนไปต่อเลยและการอย่ารอช้าจังหวะนี้ ผืบสี่สิบเรียบอ๋อ ยี่สิบเรียบเอ้ยมา scatter จงมาเรียบร้อยครับไม่เข้า <laughs> แล้วลุ้นทำอะไรเนี้ย มาครับจังหวะนี้หกบาทลงมา ลงมานะครับไม่ใช่โลมา สี่สิบบาทไปเลยและการ scatter เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจังหวะนี้ มามามาไม่เข้าครับพูดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ซานตาสล็อต เศร้าเลยไม่เข้าสักที โอ้ยังคงเงียบเงา โอ้มาทีละกระปิกกระป้อย ไม่เป็นไรครับช่วงนี้เกมพวกนี้กำลังมาดีเลยมาแรงด้วยคุณผู้ชมย้ำไปกันต่อย้ำไปเรื่อยๆถึงทุนจะหมดแต่เราก็ มีสิทธิ์ได้ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย จังหวะนี้ครับหมุนไปเลยแล้วกันครับเกมนี้นะฮะไม่เคยได้กินตังผมเลยคุณผู้ชม มันแตกดีขนาดนี้จะเอาที่ไหนมากินผมดูกันให้เต็มตามาอีกแล้วครับยี่สิบสี่บาทลงมาช็อตนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมุนกันต่อเลยดีกว่าอย่ารอช้า ฮึบเข้าให้หกสิบบาทมาแล้วครับ ลงมายี่สิบเลยแล้วกันหมุนน้อยๆหน่อย โอ้โหไปครับย้ำยี่สิบต่อเรียบร้อยครับช็อตนี้สามสิบสามบาทลงมาอีกอ่า สี่สิบเลยแล้วกันคุณผู้ชมแล้วก็มายี่สิบต่อปรับ bet ขึ้นปรับ bet ลงไปเรื่อยๆครับหลอกระบบตอนนี้หลอกมัน หลอกมันย้ำย้ำไปอีกทีสวยครับหนึ่งร้อยบาท สวย สวยอ้าวยัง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  ย้ำไปสี่สิบไป ย้ำไปอีกที ลงมาย้ำไปอีกทีเรียบร้อยเข้าทิปอืมกว่าจะเข้า <laughs> แต่มันก็แตกดีอยู่นะครับคุณผู้ชม แต่กว่าจะเข้าก็ใช้เวลานิดนึง มาครับจังหวะนี้หมุนไปเรียบร้อยมาแล้วครับสามสิบบาทลงมาอีกช็อตหนึ่งตัว เอ เข้าครับสามสิบบาทลงมาอีก แม่ แม่เงียบเงียบกิ๊บเลย มาอีกแล้วครับเก้าสิบบาทช็อตนี้ลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหลงมาต่อเนื่องครับคูณยี่สิบไปอืม ถ้าได้คูณยี่สิบนะซานตาสล็อตบันเทิงเลย แต่ต้องตัวแพงด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ จะไม่มาจริงเหรอ scatter อืมอย่าทำกับซานต้าอย่างนั้นเฮ้ยมันไม่มาจริงด้วยคุณผู้ชม ซานตาสล็อตเริ่มเครียดแล้ว ไม่ถึงหลักพันสักทีค้างอยู่ที่แปดร้อย แต่ผมยังเชื่อว่าเกมนี้มันยังคงแตกดีอยู่ มันจะเข้าให้ผมแน่นอน ต้องมารอลุ้นกันเลยคุณผู้ชม บอกได้คำเดียวว่าหมุนต่อ อย่ารอช้าครับจังหวะนี้ย้ำไปเลย สวย สี่สิบแล้วลงมาอีก ย้ำไปอีกที บอกได้คำเดียวย้ำไปเรื่อยๆครับไม่ถึงหลักพันเราไม่เลิกเรามันโลภ ลงมา ย้ำย้ำย้ำเรื่อยๆย้ำชิวๆครับอย่าไปคิดมากครับเราถือกำไรอยู่ สี่สิบครับบันเทิงของจริง ห้าพันหนึ่ง ไวชิบหายเลยคุณผู้ชมช็อตเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้ว ปาดบอกแล้วครับว่ายังไงมันก็เข้าเกมนี้ไม่เคยได้กินเงินผมเลยครับโจรสลัดนี่แจ่มแจ่มทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำเลยคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับซานตาสล็อตขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ